กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ Apple ปล่อยอัปเดต iOS สิบสองจุดสี่จุดเจ็ด สำหรับ iPhone iPad รุ่นเก่านะครับ วันนี้ Apple ได้ปล่อยอัปเดต iOS สิบสองจุดสี่จุดเจ็ด สำหรับ iPhone iPad รุ่นเก่า โดยในเวอร์ชันนี้เน้นอัปเดตเรื่องความปลอดภัย แนะนำให้ผู้ใช้ทุกคนอัปเดตนะครับ iOS สิบสองจุดสี่จุดเจ็ด iOS สิบสองจุดสี่จุดเจ็ด นะครับ Apple ได้ทำการปล่อยให้อัปเดตนะครับ ผู้ใช้ iPhone iPad และ iPod Touch ที่อัปเดตเป็น iOS สิบสาม ไม่ได้ โดยในเวอร์ชันนี้เน้นอัปเดตเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก iOS สิบสองจุดสี่จุดเจ็ด มาใน Build Number สิบหก จี หนึ่งเก้าสอง อุปกรณ์ที่สามารถอัปเดตเป็น iOS สิบสองจุดสี่จุดห้า หรือ สี่จุดเจ็ด ตัวนี้ได้นะครับ ได้แก่ iPhone ห้า เอส iPhone หก iPhone หก Plus iPad Air iPad mini สอง iPad mini สาม และ iPod Touch รุ่นที่ หก นะครับสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเกี่ยวกับไอทีคงจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณใจตามการชมและผมสวัสดีครับ